สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ตัวชิมปากน้ำอยู่ที่คลองบางด้วนนะครับ เชื่อไหมครับ ผมนี่ชอบถนนเส้นนี้มากเลย เวลาผมขับรถผ่านเส้นนี้ทีไรทำให้ผมนึกถึงอัมพวาทุกทีเลย สาเหตุที่เหมือนอัมพวานะครับ เพราะว่ามีบ้านเรือนเก่าๆ มีต้นไม้สองฝั่งข้างทางรวมไปถึงร้านค้า อร่อยอร่อยก็เยอะมากด้วยสำหรับเส้นนี้นั้นนะครับ และผมวันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดผมก็เลยอยากกินผัดไทยร้านเตี๋ยวกะมัง ผมก็เลยมากินนะครับ แล้วก็นึกขึ้นได้นะครับว่ามีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ บอกให้ผมนั้นลองเดินเลยขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมาชิมข้าวหลามเจ้าอร่อยนั่นเอง วันนี้ผมก็เลยมาโดนสักนิดนึง อยากจะรู้ว่าอร่อยจริงหรือไม่นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ ผมขอเป็นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วกันนะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูลองมาฟังพ่อค้าพูดกันนะครับ ขอบคุณครับ
ที่ก่อนใช่ อันนี้ปกติหมดแล้วนะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ก็เปิดเอ่อ จากก็มันเริ่มย่างตีสี่ครึ่งตีห้า แล้วกว่าจะสุกก็ประมาณหกโมง ใช้เวลา
แล้วก็ขายเรื่อย
ใช่มันใช้เตาถ่านนี่ไง
ๆร้อย
อืม
นี่อะไรอ่ะข้าวเหนียวอะไร
อันนั้นพุทรากวน พุทรากวนแบบโบราณโบราณนะ
กินไม่เป็นเนาะ กินไม่เป็นอ่ะ
อันนี้มันมันมันแตกมันอากาศมันร้อนไงมันก็เลยนิ่มๆถ้าเราข้าวเหนียวได้
อ๋อปกติ
ถ้าแก่ถ้าคนแก่ก็ชอบโบราณอ่ะ
ดำไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวแก่
ใช่ไหมพี่แกะนี้ก็ใช่ไหม นี่อ่ะ
อ๋อจะแกะแกะแกะเป็นนี่แล้วก็
เดี๋ยวนะ
ลองให้พี่เขาแกะ
พอแกะแกะไม่ได้มันมันจะเป็นในนี่ไงกลัวมันจะเป็นในเยื่อมันจะไม่ค่อยติด เปลี่ยนบอกนี่ไปแล้ว อันนี้ข้าวเหนียวดำนะ
อืมฉ่ำมาก มีช้อนไหมมีช้อนไหมพี่
ไม่ต้องใช้ช้อนหรอกจับมันก็ไม่เปื้อนนะเนี่ยนะจับมัน เห็นป่ะไม่ติดมือเห็นไหม
อืม มันเยื่อมันเคลือบอยู่แล้วไง
ติดมือที่ไหนอ่ะเยื่อหุ้มอยู่ ไม่เหมือนไอ้นี่ไงถ้าเกิดเป็นนู่นเขาจะใช้ช้อนอันนี้กินได้เยื่อกินได้นะ เยื่อจะกินแล้วกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บอยู่
แป๊บนึงทำไงคาไว้ก่อน
นี่นะ
อ่า อืม อืม
ฉ่ำมาก
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
รสชาติเป็นไง
ฉ่ำ หวานมัน
แต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำนี่เอามาจากโน่นนะส่งมาจากเพชรบูรณ์นะ ที่นี่มันแข็งอันนี้ไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรทำแช่ก็แบบข้าวขาวเลย
อืม
ต้มมาหน่อย มันจะนิ่มมันจะกินกรุ๊บกรุ๊บหน่อยๆนะ
โอเคครับสำหรับร้านเขาเนี่ยมีทั้งข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียวขาวด้วยนะครับ ก็อร่อยทั้งสองอย่างเลย ที่ผมไม่ได้ถ่ายข้าวเหนียวขาวมานั้น เพราะว่ากินหน้าร้านไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าผมอิ่มมาแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ